วันนี้วันที่ 16 พฤษภาคม 2555 นะคะวันนี้เรามีโอกาสมาเยี่ยมชมนาข้าวของพี่จูนและพี่ภูมิอีกครั้งนะคะ พี่จูนแนะนำชื่อจริงหน่อยว่าชื่ออะไรนามสกุลบ้านอยู่ไหน
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ชื่อผุสดีค่ะ นาวาบุญนิยมค่ะ บ้านอยู่บ้านเลขที่
อ่า
10 ค่ะ
อืม
บ้านโนนปอแดง ตำบลสลกผาด อำเภอขานุวรรักษ์บุรี จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
แล้วก็พี่ภูมิด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
สองสามีภรรยา
ค่ะ
รู้จักใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัท Mixnet Center โดยการแนะนำของพี่ทิมเนาะ
ค่ะ
ใช้ผลิตภัณฑ์ทั้ง 4 อย่างเลย
ค่ะ
ตัวแรกเลยก็คือไบโอเซฟพัทฝาเหลืองแฟกเตอร์เอ็กพัทฝาแดง
ค่ะ ค่ะ
ไบโอน็อก
ไบโอน็อกพัทฝาเขียว และก็ซูเปอร์แม็กเอ็กร้อยพัทฝาขาวทั้ง 4 ตัว
ค่ะ
กับนาข้าวของตนเอง ที่เราเห็นอยู่นี้จะได้เกี่ยวแล้วนะเป็นข้าวพันธุ์อะไรพี่จูน
ค่ะ ข้าวพันธุ์กข29ค่ะ
กข29จำได้ไหมว่าครั้งแรกมาฉีดตอนข้าวอายุเท่าไหร่
เดือนกว่า
เดือนกว่าๆฉีดครั้งที่ 1
ค่ะ
ครั้งที่ 2ล่ะพี่ภูมิ
ๆข้าวตั้งท้อง
ตั้งท้อง
ค่ะ
อันนี้ฉีดพ่นสักกี่ครั้ง
2 ครั้ง
2 ครั้ง
อ๋อ ฉีดแค่2ครั้ง
ครับ
เดือนกว่าๆแล้วก็ตั้งท้อง
ค่ะ
ครับ
เมื่อก่อนฉีดเนี่ยข้าวเรามีปัญหาอะไรไหมพี่จูน
ข้าวเราไม่มีน้
ข้าวขาดน้
ไม่มีน้ำ
ำขาดน้ำเลยอะค่ะ
ขาดน้ำแล้วสภาพข้าวมันเป็นยังไง
สภาพข้าวก็คืออย่างที่เห็นนะ ที่คือยังมีร่องรอยอยู่อะค่ะ ที่ว่าไม่มีน้ำเลยอะค่ะ
แดง ตรงนู้นแดง
ก็
แดง
แดง
ตายเลยครับ
แดงแดงเลยค่ะไม่คือเหลืองหมดสภาพเลย
ไหม้เหลืองไปเลย
คือว่าคิดไว้แล้วว่าไม่ฟื้นแน่นอนน่ะค่ะ
เนื้อที่ทั้งหมดกี่ไร่
40 ไร่ค่ะ
คือหมดหวังแล้ว
หมดหวัง คิดว่ายังไงก็ท้อแล้วค่ะ หมดตัว เพราะว่ามันเป็นการทำนาครั้งที่ 2 ครั้งแรกนี่ก็คือเราเจอภัยน้ำท่วม ครั้งที่ 2 ก็คือก็เป็นภัยแล้งค่ะ
เจอภัยแล้ง
ภัยแล้งเมื่อใช้ซูเปอร์แม็กเอ็กร้อยพัทไปแล้วของบริษัทมิกเนเซ็นเตอร์เราเห็นอะไรบ้างพี่จูนลองเล่าดิ
เราเห็นจากข้าวที่มันเป็นสีแดงที่มันจะตายอะนะคะ มันก็เริ่มออกเป็นสีเขียวหรือใบสีเขียวโผล่เพิ่มมาให้เราเห็นค่ะ
อืมอืม อืมอืม
เรารู้สึกว่าเรามีกำลังใจมากขึ้น
อืม
ในที่ขณะเดียวกันที่แบบมันมาเจอฝนอีกนิดหน่อยแค่นั้นนะไม่ถึงกับน้ำที่ขัง
ฝนมาตก
ไม่ได้สภาพที่น้ำขัง
อ่า
แต่เพียงแต่ว่าได้ความชื้นขึ้นมานิดนึงอะค่ะ
เออแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ แล้วสภาพมันก็เปลี่ยนจากข้าวที่แบบว่าเป็นใบเหลือง แล้วก็มันก็เปลี่ยนสภาพจากสีเหลืองก็เริ่มเป็นแตกกอเป็นสีเขียวอะค่ะ
อืมอืม อ๋อแล้วก็
ค่ะ
สม
พอฉีดตอนท้องอีกครั้ง
ครับ
แล้วเกิดอะไรขึ้นเมื่อฉีดตอนท้องไปแล้ว มันดีขึ้นไหมมันออกรวงมันเป็นยังไงจากที่คิดว่าไม่ได้เนี่ย มันเป็นยังไงเล่าตามตรงเลย พี่ภูมิ
ได้ความสมบูรณ์ของข้าวที่ตั้งท้อง
อืมอืม
พอมันออกมาเนี่ยเห็นสภาพรวงมันแล้วมันสดมันเขียว
อืม อืมอืม
พอมันเริ่มใส่น้ำนมก็เห็นน้ำหนักที่มันโค้ง
ค่ะ อืม
มัน น้ำหนัก
อืมอืม
รวงข้าวมันเยอะ
ค่ะ
ฮะมันโค้งเร็ว
อ่าค่ะ
ทั้งที่มันยังเขียวอยู่จริงๆเราควรจะฉีดช่วงที่มันใส่น้ำนมแต่ปรากฏว่าเราไม่ได้ฉีด
อีกครั้ง ค่ะไม่เป็นไรเนาะ
นะฮะ ก็ได้ผลขนาดนี้
ค่ะ
นี่พอใจไหมประทับใจไหม
ค่ะ พอใจประทับใจค่ะ ค่ะ
100ให้กี่เปอร์เซ็นต์
100 <chuckles> ต้องเจ้าของนาลองประเมินดูสิคะ
เจ้าของนา
คนนี้ <chuckles>
ตอนที่
ก็น่าจะ70-80% ได้
โอ้เนาะ
ค่ะ นี่ขนาดเราฉีดแค่2ครั้งนะคะ
2 ครั้งเนาะ
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็ไม่อีกกี่วันก็จะเกี่ยวแล้ว
ก็ประมาณอีกสัก
อาทิตย์หนึ่ง
1 อาทิตย์หนึ่งอะค่ะ
อาทิตย์หนึ่งเนาะ
ค่ะค่ะ
อันนี้พันธุ์อะไรนะกข
กข
ก็
29 ค่ะ
29 เนาะก็
29
ค่ะ
มีคุณลุงเหรอคะ คุณลุงทำนามาตลอด คุณลุงว่าไงบ้าง
<chuckles>
<laughs> ผู้เชี่ยวชาญ
เชิญ เชิญคุณลุงเอก
คุณลุงอะไรนะคะ
เอกค่ะพี่
คุณลุงเอกก็เห็นสภาพ
แก
ก่อนหน้านี้
แกก็ไม่เคยลงมาดูนะ
ค่ะก็อยู่นาใกล้ๆกันเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
แต่พี่เขาก็เห็นสภาพของการทำนาเหมือนกันว่า น้ำไม่มี
อ๋อ
<chuckles> พี่เขาก็รู้อยู่เพราะทุกคนก็คิดว่ายังไงมันก็ไม่ได้อยู่แล้วไม่มีใครทำนาปัง40ไร่ขนาดเนี้ย
ค่ะ เดี๋ยวสัมภาษณ์คนเพื่อนบ้านหน่อยเนาะลุงเอกมันเป็นยังไงบ้างใกล้บ้านใกล้เรือนเคียงกัน
เชิญครับเชิญครับ
ดีครับ
ดี
ครับยอมรับเลย
คือลุงเอกทำนามาโดยตลอด
ครับทำนามา6
ค่ะ
ปีได้แล้วครับ
6 ปีแล้วแล้วเห็นข้าวพี่เขานี่คิดว่ามันเป็นยังไง
คือข้าวนี่อยู่ประมาณ70-80%แต่สภาพที่ข้าวขาดน้ำ
จากที่มันแย่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มากๆคิดว่าไม่ได้แล้ว
ค่ะ
วันนี้ลุงเอกก็มาเป็นสักขีพยานด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็น่าจะได้น่าจะเกี่ยวเนาะ
ใช่ใช่ ค่ะ
วันนี้ก็เห็นรอยยิ้มเห็นสายตายิ่งสายตาลุงเอกเหมือนแบบดีใจด้วยนะ
ใช่ ใช่
ก็เคยทำ
ตะกี้รูดข้าวดีดใช่ไหมฮะ
เมื่อกี้เห็น
ใช่อา
เมื่อกี้แต่
มีการมาจาก
ข้าวดีดที่คั่วเหนียว เพราะจับดูแล้วไม่หลุดติดมือเลย
มันดีไหมคะมันดี
แล้วทีนี้ขนาดข้าวดีดยังไม่หลุดอ่ะ
แล้วข้าวจริงจะยังไง
ข้าวจริงครับข้าวจริงนี่ไม่ต้องกลัวร่วงเลย
ค่ะ
โอเคโอเค
อืม
ไม่ครูที่เราประทับใจอีกอย่างหนึ่งอะตอนคือช่วงมันมีช่วงหนึ่งที่มันมีลมพายุมาแล้วก็มีลูกเห็บไง
แต่จริงๆอืม
อ๋อ
ปกติข้าวเรามันจะล้มไงที่เราเห็นสภาพที่
อืม
อ๋อ
อันนี้ก็ต้นแข็งเลยครับ
ทั่วๆไปที่เรา
ต้นแข็ง
เดินทางมาเราเห็น
อ๋อ อ๋อของคนอื่นล้ม
คนอื่นเขาไงคะแต่นี่ของเราอะมันไม่ล้มไงคะ
อุ้ยฟังแล้วขนลุกเนาะพี่ทีมเนาะ
ไม่จริงๆอะค่ะจริงๆเนี่ยให้เห็นเลยอะค่ะ
โอ้เดี๋ยวขนลุกเลยพี่จูน
ต้นแข็งต้นแข็งแรงแล้ว
เห็นไหม
อันนี้
เนาะเจอลูกเห็บมันก็ไม่
คิดดูนะ
อันนี้
ล้มคน
ก็ใช่สิ
ข้าว
อื่นล้ม
เอาที่มันแปลกมากเลยนะครู
อันนี้ข้าวผ่านแล้งมาแบบวิกฤต
วิกฤต
เนี่ย
ทุลักทุเลที่สุด
มากๆเลย
ครับ
วิกฤตมาก
อันนี้ถือว่าอย่างนี้เลยไหม
อยากให้เห็น อยากให้เห็นนาที่เขาเกี่ยวกันไป
เป็นยังไงลุงเอก
อย่างนา ใกล้ๆที่ผ่านมาเนี่ยนาใกล้มาที่ว่า40
ครับ
ไร่ได้5 เกวียนอะ
โอ้ยตายเนาะเดี๋ยวมาดูของเรา40
อืม
ไร่จะได้กี่เกต
อันนี้ประเมินเท่าไหร่ครับเนี่ย
ประเมินเท่าไหร่ประเมินด้วยสายตาลุงเอก
อันนี้ประเมินด้วยสายตาน่าจะอยู่ที่ประมาณ
อ่ะ
ถึง80 ถังต่อไร่
โอ
โอ
ถึง
้
้
80%เพราะว่าผมทำนามา
80
อืมจะรู้
ถ้าได้ 100%นี่รวงจะต้องแปลกต้องเป็นนาปี
จ้ะ
อืม
นาปีที่มีน้ำ
โอ้
ค่ะ
วันนี้ลุงเอกให้ ความรู้ด้วยนะพี่ภูมิก็
เพราะผมทำได้อยู่
ลุงเอกแกทำหลายทุ่งอะ
ทำ
ค่ะ
แกจะมองออก
นาเยอะ
ค่ะ
ผมทำได้อยู่มันเคยได้ถึง90ถึง110
ค่ะ
โอเคก็
อืม
ถ้าดูจากสายตาสภาพข้าวแล้วอยู่ที่
วันนี้ ค่ะ
ค่ะ
ประมาณ80ถึง 90
ค่ะ
ก็ขอบคุณพี่
ค่ะ
ก็ผ่านแล้งมาแบบวิกฤตได้
ภูมิพี่จูน
ค่ะ
ขนาดนี้ก็ถือว่า
ค่ะ
ค่ะขอบคุณลุงเอกด้วยนะคะค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ